ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผู้ท้าฝันหนึ่งในห้าคน จะเป็นผู้โชคดีถูกสุ่มเลือกให้ไปร้องเพลงแข่งขันกับแชมป์แต่จะเป็นใครนั้นไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
นัดมาตูมบอลและมาใหม่มะเอ็ม มะเอ็มเป็นอะไรกับมะตูม
ไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
มะเอ็มนี่มาไงลูก
ตอนแรกผมก็ชื่อเอ็มธรรมดาเนี่ยแหละแต่ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลอะไรเงี้ยครับเขาก็อยากให้มีชื่อสองพยางค์
เติมเข้ามาหน่อยก็จะได้
ใช่ครับ
อ่าไม่รู้วันนี้จะเป็นมะเอ็มหรือเปล่าที่ได้ลงมานะขึ้นอยู่กับศิลปินเสริมโชคตอนแรกเราติดต่อให้เขามาแค่วันเดียว แต่เนื่องจากตัวศิลปินเองไม่มีงานที่ไหนอีกแล้ว เขาเลยอยู่กับเราถึงสองวันผมขอประทานโทษให้ทนฟังเพลงนี้นะครับ
เฮ้ยพูดสกลับเลยกลับเลย
ฮะ
กลับมาก่อน
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผมตอนนี้ เอามาเลยดีกว่า ชีวิตดูชีวิตตลกหดหู่มากเลย
ฟังเพลงเขาก่อนนะครับกลับคำสาลานายมงคล
กราบสวัสดีทุกท่านกรรมการทั้งสองท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านแข่งขัน สวัสดีแชมป์ด้วยครับ กลับมาอีกครั้งครับฟังในผลงานเพลงนี้ครับ คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สาวเว้ายังออกมาหูโตบ่นอ เรื่องมือนี้ไอ้สิบอกคือต่อแค่อยากขอให้เห็นแก่ฮัก เฮา เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคนดีของอายตะกี้ตะกอนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูสักคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าวบ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากลับคำสา ลา เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคนดีของอายตะกี้ตะกอนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูจักคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าวบ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากลับคำสา ลา กราบขอบพระคุณในเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ลิงครับ
เขาร้องเพลงดีออกคุณน่ะ
ดี
ยังมีติด
ร้องดี
อะไรหน้าตรงอะไร
ดวน
ดวนใช่เฮ้ยทำไมผมเป็นอะไรผมชอบร้องร้องเพลงกระดกลิ้นผมเป็นโรคอะไรไม่รู้
เป็นคนชอบเล่นลิ้น
เออเป็นคนใช้ลิ้น
เขาเป็นคนลิเกหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้ลิเกใช้ลิ้นเยอะจริงเหรอครับพี่เอ ไม่เกี่ยวพี่เอนะ
เพลงไม่ทำจริงเหรอเพลงอะทำเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตั้งใจครับจะทำเพลงไวๆใช่ไหม
มันหนุกหนุกเงี้ยเหรอไม่ใช่บะหมี่
ใช่ คิดชื่อเพลงมาแล้ว
ชื่อเพลงว่า
แอบดูที่รูเดิม เนี่ย คือในเรื่องราวเนี่ยผมอยากได้แบบว่าผู้หญิงคนนี้แอบรักผู้ชายคนนี้มากเช่าห้องติดกันแต่ผู้ชายคนนี้เขามีแฟนแล้วและผู้หญิงเขาไปเจาะรูไว้เขาจะมาแอบดูทุกวันรูเนี้ยเป็นรูเดิมที่เขาต้องแอบดูนี่คือความหมายของเพลง
โอ้โห
ไม่น่าทำต่อนะผมว่า
โอเควันหนึ่งเราจะรอนะเพลงของพี่นายนะ
ขอบคุณ
แล้วมาในรายการของเรานะครับประจำที่ครับ
ครับ
ทั้งห้าท่านอยู่ในกำมือของคุณถ้าพร้อมแล้ว สุ่มครับ จะเป็นใครนะครับ บอลพลนัทมะเอ็มหรือมะตูมใครจะได้มาร้องเพลงแข่งกับไรอันครับ
นัทนัท
นัทครับ
โอ้โหและในที่สุดโชคก็เข้าข้างนัดจนได้ครับหลังจากที่นั่งมานานจนพวกเราทุกคนนั้นจดจำเขากันได้แล้วแต่ความเฮฮาและเสียงหัวเราะที่เขามอบให้กับพวกเรานั้นเป็นเพียงแค่เบื้องหน้าที่แสดงออกมาให้เห็นครับแต่จริงๆแล้วเรื่องราวชีวิตของเขานั้นแสนลำบากแบบสุดๆไปเลยเลยครับ